บ้านจ่าโบ่ครับ แม่ฮ่องสอน อันนี้เป็นเต็นท์เจ้าหน้าที่นะฮะ ที่ รถยังเยอะอยู่เหมือนเดิม แวะข้างทางก่อนครับ ดูวิว ช่วงนี้เที่ยงแล้วฮะไม่มีหมอกแล้ว เมื่อวานผมมา มันที่พักแถวนี้มันเต็มหมดเลยครับผมก็เลยต้องเลยไปที่ ตัวอบต.ปางมะผ้านะฮะแถวๆนั้นมีโฮมสเตย์อยู่เยอะ ไกลจากที่นี่สักประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะฮะ เทศกาลอย่างนี้คนเต็มลานกลางเต็นท์ก็เต็ม วันนี้ก็คงได้แค่แวะมาดูจุดไฮไลท์ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา มาชมวิวฮะ ป่านนี้น่าจะขายหมดแล้วฮะก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
เรียกมาเสื้อทีม
ได้ได้ได้
เดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวไปถ่าย
ฝากถือแป๊บ
ทีมอะไรเนาะ
ทีมเค
ทีม
สอง
<laughs>
ถือต้องเอาขึ้นบนไหมคะ
เขายังไม่ถ่ายมั้ง
ถ่ายหรือยังคะ
ถ่ายยังพี่
ถ่ายแล้ว
อ๋อ
<laughs>
ตะกี้
ไม่เป็นไรมันก็
ตัดเอา
ถ่ายอะไรไปก็ไปตัดเอา
อ๋อ
เห็นไหมเขามีเสื้อทีมสองคนเนี่ย
เออ
โอ้ตอนเช้าน่าจะสวยนะมีหมอกอะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าหมอก
ไปใครจะไปถ่ายวะไปพี่เทพสองคน
ถอดออกเลยพี่เสื้อพี่อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
ครับไปก่อน
ไม่หนูถ่ายพาโลนามานะ
หรือจะเอาแบบนี้
โอ้โหอย่าเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดิ อยู่กับพี่ก่อนนะ หนูจะถ่ายพาโลนามา
เอารูปธรรมดาก่อน
เอาแนวนอนก่อนดิ
เอาแนวนอนอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ หนึ่ง ค่ะ หนึ่ง สอง สามพี่ตวนยังไม่ทันถ่ายเลยแป๊บนึงดิ
อ่ะมา
มาหนึ่ง สอง สามหนึ่ง สอง สาม
ทำไมต้องซ้ำด้วย
ไม่รู้อะ
ชอบ
เอาพาโลนามาด้วย
แป๊บนึง
เอาพาโลด้วย
เออ พาโนรามาดราม่า
อยู่เฉยๆนะ อยู่เฉยๆนะ ขยับได้
อ่ะมาถ่ายให้
อ้าว คืออะไร อ้าว คืออะไร
ทำไมมองไม่ไม่ชัดอ่ะ
แสงนี่เนาะ
เอาแนวตั้งใช่ไหม อันนี้พาโนรามาเนี่ยแบบธรรมดา
ธรรมดา
เอารูปภาพ โอเค หนึ่งสองสาม
เอาเอาขึ้นนิดนึงนะคะพี่เอาขาขึ้นหน่อย
เนี่ย สองสาม เอาแนวนอนบ้าง จะได้เห็นฉากกว้างๆนะ โอเค มองขาขึ้นด้วย
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาคนแน่นเลย คงหมดแล้วล่ะไม่เห็นมีใครกิน
เอามวยไปต่อมวย
ได้ปะ
ได้ เอาแนวตั้งด้วยแนวนอนด้วย โอเค หนึ่งสองสาม อะไร
สี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้า
โอเค เอาเอาแนวนอนด้วย
เก้าสิบเก้าเจ็ดสิบ
เออถ่ายเป็นคู่เลย
ยังมีก๋วยเตี๋ยวอยู่มั้งเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจ่าโบ่นะฮะ ยังมีอยู่ฮะ เดี๋ยวต้องลองสักหน่อยครับ จ่าโบศูนย์เมียนมาสามสิบ ก๋วยเตี๋ยวยังเหลือ
ทำไม ที่นี่เหรอ
ไม่ไหวน่าจะกินแล้ว
นี่ไงผู้พิชิตโค้ง พันแปดร้อยหกสิบสี่โค้ง
อืม
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาจ่าโบ่
เอาเอาประกาศนียบัตรว่า
<laughs> อ๋อปิดปิดสี่โมงเย็น
มีเขามีอยู่โอเค
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องทำเงิน
เขาก็ต้องทำเยอะๆอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่
รออีกฮะ
อ๋อมีหลายร้านฮะก๋วยเตี๋ยว กาแฟ คอฟฟี่สาวลาหู วันนี้สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสองนะครับ วันสิ้นปี โฮมสเตย์ทุกที่เต็มหมดนะฮะ ลานกลางเต็นท์ก็เต็มครับ เช้าๆมาน่าจะมีหมอกนะฮะพอดีผมไม่ได้ลงมาตอนเช้า เนี่ยฮะ เต็มหมดเต็นท์มากลางข้างถนนแบบนี้ ร้านขายของก็เยอะแยะครับ ด้านโน้นก็เป็นโฮมสเตย์เป็นจุดกลางเต็นท์นะฮะเป็นลานกลางเต็นท์ แต่ว่าก็โดนจองไว้หมดแล้ว ผมเลยหลบไปนอนที่โฮมสเตย์แถว อบต.ปางมะผ้านะฮะยังมีอีกหลายโฮมสเตย์นะฮะถ้าใครมาที่จ่าโบ่แล้วหาที่นอนไม่ได้ ถ้ามันเต็มก็เลยไปที่บ้านแม่ละนานะฮะ แถวแถวอบต.ปางมะผ้านะครับ แถวบริเวณนั้นก็จะมี โฮมสเตย์อีกเยอะแยะเลยฮะ ที่ไม่เป็นที่รู้จักแล้วก็ไม่ได้อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะฮะ
โอ้คือ
อ๋อตรงนี้ก็มีฮะครัว อ๋อด้านบนนั้นน่าจะสวยฮะตอนเช้า แต่ว่าผม มันสูงพอสมควรไม่อยากเดินขึ้นไปแล้ว เพราะไม่มีหมอกให้ดูอยู่แล้ว เดินกลับดีกว่าครับ โน่นบนโน้นมีกลางเต็นท์อยู่ด้วยฮะ สีเขียวปนไปกับต้นไม้เลย นี่ฮะ ชาวท้องถิ่นคุณยาย เป่าดนตรีท้องถิ่นให้ฟัง <laughs> โน่นนะครับมีคนกางเต็นท์อยู่บนต้นไม้นั่นนะฮะ
โอ้นี่นะเชื่อ
อ๋อตรงนี้เป็นจุดกลางเต็นท์จ่าทอ โน่นนะฮะด้านบนมีกางเต็นท์อยู่ อยู่สูงซะด้วย น่าจะเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามฮะ ลานกลางเต็นท์ เอาถ่ายแค่ตรงนี้นะฮะ